มือวัดมือวัดอาวัดพฤหัสเพิ่นสิมาเฮ็ด
ครับ
ก็บ่ให้เกินเพล
ความยาวของไม้ตะเคียนต้นนี้นะครับก็ประมาณ ยี่สิบสอง วานะครับ ซึ่งจุดที่ค้นพบก็ตรงที่เรือ กำลังลอยคอตรงนี้นะครับ อ พอ ท่าทรายดาบสวยค้นพบก็ เลยยกขึ้นมาไว้ เพื่อให้ชาวบ้าน ได้มาดูมาชมนะครับ ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของ บ้านสามขา อำเภอโพนทรายนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็เชิญ มาแล้วก็มา เยี่ยมมาชมได้นะครับ มีวิวทิวทัศน์ของลำน้ำมูล สวยงาม ช่วงนี้เป็นหน้าแล้งนะครับน้ำมูลอาจจะยังไม่ เยอะ นะน้ำมูลลด ถ้ามาหน้าฝนเนี่ยน้ำมูลจะเยอะนะครับ ฝั่งโน้นเห็นเสื้อแดงๆนะครับ เป็นฝั่งอำเภอรัตนะจังหวัดสุรินทร์ ครับช่วงนี้ เวลาก็ประมาณ ห้าโมงครึ่งนะครับ ตะวันก็ ยัง สอดแสงอยู่นะครับ เนื่องจากเป็นหน้าร้อน ตะวันก็ยังไม่ตกดินนะ
เดี๋ยวมื้อแรกก็สิเอาอีก
ถ้าท่านใดอยากจะมาเยี่ยมมาชมก็เชิญนะครับ
หลายเขาว่า
โดยเฉพาะตอนกลางคืนตอนเย็น
เดี๋ยวมื้อแรกสิขนาด
ผู้คนจะเยอะนะครับ
มาแบบบ่
ที่จอดรถแทบจะไม่พอ แทบจะไม่มีที่จอด
ว่าเพิ่นบ่ทันได้ให้ว่าแม่น
นะครับ บางท่านก็ได้ไปหลายตัวแล้วนะครับหวย ทั้งสองตัวสามตัว ตาดีก็ได้ตาร้ายก็เสีย
สองสี่ สองสี่แปดหกเนาะพศไหมพศเป็นสองสี่แปดหก ลบคูณหารมาได้เจ็ดสิบสี่แม่น
เหล่านี้ก็เป็น ล้วนสิ่งของที่ชาวบ้านนำมาบูชา มาสักการะนะครับ นะ มีสิ่งสักการะ มากมาย ซึ่งชาวบ้าน ที่เคารพศรัทธา ในความเชื่อแบบ วิถีประชานะครับก็ได้มา ทำพิธีบวงสรวง เป็นต้นไม้ตะเคียน อายุนับร้อยปี ลักษณะท่าทางคล้ายๆกับ เรือนะครับคล้ายกับเรือแล้วก็คล้ายๆกับ อพญานาคนะครับดู ครับ ท่านใดอยากจะมาดูมาเยี่ยมมาชมมาพักผ่อนหย่อนใจก็เชิญนะครับ ที่ ท่าทรายดาบสวย บ้านสามขา ตำบลสามขาอำเภอโพนทราย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ จาก ถนนดำ เข้ามาเนี่ยประมาณ ไม่เกิน
สองกิโล
สองกิโลนะครับ ก็จะถึงท่าทรายดาบสวย
มี
นะครับก็จะเห็น ไม้ตะเคียนเก่าแก่ ครับ ซึ่งก็ถือว่า ชาวบ้านกำลัง แตกตื่นออกมาดูมาชมนะครับ
แล้วหลวงพ่อหมอก็เดินอยู่ตรงนี้แหละคนที่รู้
ครับช่วงนี้พ่อหมอบุญมีนานอก พ่อหมอตาทิพย์ก็ได้มา ร่วมสักการะบูชาเหมือนกัน นะครับ ซึ่ง ถือว่าเป็นพ่อหมอตาทิพย์ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังประจำ อำเภอโพนทราย
ที่รู้ตรงนี้แหละขึ้น
ประจำ ตำบลสามขา
ที่ผ่านมาก็ขึ้นบ้านใหม่หลังนี้แหละ
นะครับ